ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มดขึ้นแล้วจ้า แพทริเซีย ควงโน้ต ฉลองวันครบ 23 ปี เรียบง่ายแต่หวานเวอร์ อีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง และถึงแม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ แต่ทั้งคู่ก็ยังคงรักกันหวานฉ่ำสม่ำเสมอ เรียกได้ว่าหวานน้อยแต่หวานนะสำหรับคู่ของนางเอกสาวแพทริเซีย ธัญชนกกู๊ดและไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษ อย่างก่อนหน้านี้นั้นก็เพิ่งควงกันไปเที่ยวที่ทะเลภูเก็ต ซึ่งเป็นช่วงที่สาวแพทกลับบ้านเกิดไปหาครอบครัวพอดี แม้งานนี้จะไร้รูปคู่ให้ได้เห็น แต่หากไปส่องอินสตาแกรมของทั้งคู่นั้น จะเห็นได้ว่าอยู่ที่เดียวกัน ล่าสุด 18 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 23 ปีของสาวแพทริเซีย ซึ่งปีนี้ก็ดูเหมือนว่าจะพิเศษและหวานสุดๆ เพราะมีหวานใจอย่างหนุ่มโน้ตควงคู่ไปดินเนอร์ฉลองวันเกิดกันอย่างเรียบง่าย แถมหนุ่มโน้ตนั้นยังได้โพสต์ภาพแฟนสาว พร้อมอวยพรสั้นๆ ใน Instagram Story อีกด้วย เรียกได้ว่าเปิดตัวกันเต็มที่ รักนี้ไม่มีอะไรต้องหลบซ่อนอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ